ที่ประกาศเห็นแฟนรายการเนี่ยทักมาว่าคุณสนธิญาณเนี่ยพูดในรายการเหมือนถอดใจแล้วจะเลิกจัดรายการแล้วจะแพ้จริงเหรอฮะ
จะเลิกจัด จะเลิกจัดรายการ
ผมไม่ได้ถอดใจมันเป็นสองประเด็นประเด็นแรกเนี่ยนะถ้าแพ้ตามโพลผมบอกว่าตามโพลต่างๆที่มันออกมาเนี่ยนะสิ่งที่ผมทำงานทางด้านข่าวสารมาประเมินสถานการณ์หัวทิ่มหัวตุงแบบนี้อย่าไปรายงานข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบได้เลยคือผมยังเชื่อว่าไม่เป็นไปตามโพลที่ออกมาของ
อ๋อ
ใครก็ตามแต่แบบนั้นนะ ใครที่บอกว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งออกมาแบบนั้นจริงคนอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ยอมหรอกครับคุณจะมาแก้หนึ่งหนึ่งสองนะคุณจะมาตัดทอนงบสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ไปแตะต้องพระองค์ท่านไม่ได้จะมาสร้างจะมาทำนั้นคือการตอกลิ่มสร้างความขัดแย้งวันนี้คนที่โดนดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองมีระดับเป็นร้อยคนนะมาขยายสื่อทั้งหลายเอามาเป็นประเด็นในการดีเบตแต่เรื่องปัญหาประชาชนเป็นล้านล้านแจกเงินไปหมื่นบาทเนี่ยนะห้าแสนล้านเนี่ยนะมันเกี่ยวพันประชาชนทั้งประเทศเกี่ยวพันกับอนาคตทางเศรษฐกิจทางความมั่นคงเศรษฐกิจประเทศเฮ้ยไม่เอามาดีเบตประเทศชาติมันหมุนไปทางไหนอ่ะเอาง่ายๆอ่ะผมปลุกระดมอ่ะเตรียมตัวไว้
ครับ เอาช่วงนี้เราจะมีสัมภาษณ์พิเศษนะฮะเป็นประเด็นที่ท่านผู้ชมท็อปนิวเนี่ย บางคนติดใจนะฮะ
ค่ะ
คุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมเนี่ยวันก่อนจัดรายการนะฮะชัดครบจบจริง ได้วิเคราะห์การเมืองนะประเทศหลังเลือกตั้ง สู่หายสู่หายนะหรือไม่นะฮะ ในการออกอากาศไปช่วงที่ผ่านมานะครับโดยคุณสนธิญาณเนี่ยเอาข้อมูลนะไม่ใช่โพลนะฮะข้อมูลจริงจากการเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วมาวิเคราะห์ นะ แล้วก็มองถึงสถานการณ์ปัจจุบัน นะว่าประเทศหลังเลือกตั้งเนี่ยมันจะสู่หายนะหรือไม่ แล้วก็บางช่วงนี่ประกาศนะว่าถ้าเกิดมันออกมาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เลิกจัดรายการเลยนะบางคนเนี่ยตกใจเฮ้ยคุณสนธิญาณท้อแล้วเหรอจะแพ้แล้วเหรอเนี่ยนะจริงๆแล้วเป็นอย่างไรนะเดี๋ยววันนี้มาเปิดใจคุยแล้วเมื่อคืนนี้คุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมเนี่ยร้องเพลงกลางดึกฮะ อารมณ์ไหนไม่ทราบแล้วเพลงอะไร
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวลองดูคลิปนี้นะฮะ
ชื่อไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพธิ์ทองแผ่นดินของราชัน แต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย คนใดเห็นไทยเป็นทาส ดู ถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังฟังทำกินกอบโกยสินไทยไปเหยียดคนไทยเป็นทาสของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน
อือหือ
คน
ร้องเพราะมากค่ะ
ใด ยุ
ร้องเพลงแดนซ์ด้วย
ยงปลุกปั่น
คุณใหญ่ว่าไงนะ
ร้องเพราะมากค่ะ
ไทยด้วยกัน
โอ้นี่ระดับนักร้องชมเองเลยนะฮะอ้าวคุณสนธิญาณอยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณสนธิญาณครับ
ไม้ไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสันติสุขน้องใหญ่เสียงหวาน
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้อารมณ์ไหนฮะถึงร้องเพลงหนักแผ่นดินเมื่อคืนนี้
เออผมมานั่งอ่าน คำพิพากษา คดีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ฟ้องผมคดีหมิ่นประมาท นั่นประเด็นหนึ่งประเด็นที่สอง ก็เห็นการประกาศ ที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ของเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล เห็น คำประกาศของบรรดาเด็กๆบอกว่าถ้าเลือกตั้งเที่ยวนี้ก้าวไกลแพ้ก็จะมีการโกงเลือกตั้ง ผมดูทุกเรื่องแล้วเนี่ย มันเชื่อมโยงกันแล้วก็นำพามาสู่จุดที่ มันจะก่อให้เกิดปัญหาบางอย่างขึ้นหลังการเลือกตั้ง อันนี้เป็นความเห็นผมที่ รู้สึกได้จากการ ติดตามการเมืองนะความจริงเพลงหนักแผ่นดินเป็นเพลงที่เมื่อสี่สิบปีก่อนเนี่ยผมเกลียดมากเลยคุณสันติสุข
ครับ
น้องใหญ่
ค่ะ
เพราะว่า มันเหมือนกับว่าออกเพลงนี้มาด่า แปลว่าอะไรก็แปลว่า ในเหตุการณ์เมื่อสี่สิบ ปีก่อนนะฮะ สี่สิบหกปีก่อนเนี่ย ผม ก็คิดและทำแบบเดียวกับที่เด็กๆปัจจุบันทำเนี่ยครับ ผมพูดมาหลายครั้งหลายหน ผมไม่รับปริญญานะเพราะผมไม่รับไม่อยากรับ จาก สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ยอมรับสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยนะทำไม ถึงเกิดความรู้สึกเช่นนี้ขึ้น โอ้ บ้านเมืองสี่สิบกว่าปีเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเลย จากการแทรกแซงของอเมริกา และได้เห็นความวิบัติเสียหาย ที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆที่อเมริกาต้องการเข้าไปแทรกแซงและยุยงปลุกปั่นให้เกิดม็อบขึ้น นะ รู้สึกอึดอัดใจกับรัฐบาลและนักการเมือง บ้างในสี่ปีที่ผ่านมา ว่าคุณไม่ให้ความสำคัญ กับการเคลื่อนไหว ของพวกนี้เลย นะครับดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองดำเนินคดีผิดคอมพิวเตอร์ดำเนินคดีผิด กฎหมาย แต่คุณไม่ได้เข้าใจเลยว่า กระบวนการที่ทำอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการ ของการแทรกแซงจากต่างชาติ
ครับ
เพื่อ สร้างสมยุทธวิธีไปสู่ยุทธศาสตร์ที่จะเกิดการลุกฮือ หากไม่ชนะการเลือกตั้ง ถ้าชนะการเลือกตั้งเราจะเห็นได้เลยเหมือนที่ฟิลิปปินส์เปลี่ยนแปลง ย้ำนะครับ ดูเตเต้ต่อต้านฐานทัพสหรัฐสหรัฐจะมาติดต่อขอให้ ต่อสัญญาเช่าฐานทัพดูเตเต้บอกไม่เอาคุณอย่ามายั่วผมไปรบกับจีนเลยนะถ้าคุณให้ผมไปรบกับจีน นะมีแต่เสียหายเริ่มซื้ออาวุธคุณ นะผมเจรจากับจีนมีแต่ได้เงินมาพัฒนาประเทศเงินไม่ต้องเสียออกไป แต่พอ นะครับลูกมาโกสมาโกสจูเนียร์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีโดยการสนับสนุนของสหรัฐ
ครับ
ปรากฏว่า วันนี้ฟิลิปปินส์ยอมให้สหรัฐตั้งฐานทัพขึ้นสี่แห่ง สหรัฐเคยจะขอเข้ามาใช้อุตภเปาเมื่อปีห้าสี่ยิ่งลักษณ์โอเค และถ้าวันนี้พวกนี้ชนะการเลือกตั้ง อะไรจะเกิดครับ
อืม
คุณช่อนะเป็นผู้ช่วยหาเสียงประกาศชัดเจนว่าไทยเนี่ยแย่มากเดินนโยบายโลเลไม่รู้จะเข้าข้างโน้นเข้าข้างนี้พอถึงเวลาก็ไปยืนอยู่ข้างเผด็จการเช่นจีนรัสเซียยกตัวอย่างแบบนี้เลย
อืม
แล้วบอกว่าไทยจะสง่างามต้องไปยืนข้างสหรัฐ มันเห็นทิศทาง
ชัดเจนเลย
ดังนั้นเนี่ยนะฮะ หากหลังการเลือกตั้ง พ่ายแพ้ ผมบอกเลยเตรียมตัวรับความวุ่นวาย
ครับ
เงื่อนไขที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นเนี่ยนะครับมันน่ากลัวที่สุด เพราะมันไม่ได้เริ่มต้นจากเงื่อนไข ที่เป็นปัญหาจริงของประเทศ คุณมาปลุกปั่นตลอดเวลาว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มีปัญหา ทั้งทั้งที่ปัญหาของเราเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากทุนยักษ์ทุนใหญ่เกิดขึ้นจากจักรวรรดินิยมอเมริกาซึ่งเหตุการณ์เหมือนจะสี่สิบปีก่อน พวกนี้ปั่นมาตลอดปั่นหกตุลา
ครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์หกตุลาวันนี้เปลี่ยนข้างไอ้ทำไมเขาไม่เจ็บแขนเขาอยู่ในเหตุการณ์เองแต่พวกนี้มาสร้าง นี่ครับ ยุทธศาสตร์ของสงคราม ทั้งหมดนะผมไม่พูดว่าจะเป็นสงครามไหน
ครับ
ข่าวสารและการสื่อสารคือสิ่งที่สำคัญที่สุด สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ผมเรียนท่านผู้ชมและคุณสันติสุขน้องใหญ่ไปดู เห็นไหมฮิตเลอร์ต้องสร้าง ภาพยนตร์ขึ้นฉายญี่ปุ่นสร้างฉายอังกฤษสหรัฐอเมริกาฉายเพื่อปลุกเร้าคนในประเทศของตัวเอง วันนี้เราปล่อยให้พวกนี้ทำสิ่งเหล่านี้มาตลอดเวลา วันนี้เด็กของเรากำลังเหมือนเรดการ์ดของจีน
ครับ
ที่เคย สร้างความเสียหายขึ้นในประเทศจีนจนเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับ
ครับ
เรียกว่าดำเนินคดีทางกฎหมายผมไม่ได้บอกว่าต้องดำเนินคดีทางกฎหมายแต่การที่มัน ค้างคามาสี่ปีเนี่ยนะวันนี้พวกนี้ฮึกเหิมจนมั่นใจว่าจะก่อเหตุขึ้นได้
ครับ คุณสนธิญาณฟันธงเลยว่า
เช่น
ไม่ว่าเปลี่ยนขั้วอำนาจไปถ้าเปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเอาประเทศไปซุกอยู่ใต้สหรัฐก็จะมีปัญหาอีกแต่ถ้าเป็นขั้วเดิมไอ้พวกนี้ปั่นเอาไว้แล้ว ก็จะปลูกม็อบใหญ่ลุกฮือใหญ่ ดูแล้วมันมีปัญหาทั้งสองทาง
ครับ ครับ ผมมันเป็นอะไรอารมณ์ผมร้องเพลงก็บอกว่าอ๋อ
อืม
ก่อม็อบใช่ไหม เผอิญ ผมก็พอมีความเชี่ยวชาญอยู่บ้าง
ฮะ
ก็ได้เจอกันแน่เลย
อ่าแล้วนี่นี่คือเหตุหรือเปล่าที่ประกาศเห็นแฟนรายการเนี่ยทักมาว่าคุณสนธิญาณเนี่ยพูดในรายการเหมือน
จาก
จะเลิกจัด
ถอดใจแล้ว
อืม จะเลิกจัดรายการ
จะเลิกจัดรายการแล้ว จะแพ้จริงเหรอฮะ
ผมไม่ได้ถอดใจมันเป็นสองประเด็นที่ผมพูด มันเป็นสองประเด็นประเด็นแรกเนี่ยนะถ้าแพ้
ฮะ
ตามโพลผมบอกว่าตามโพลต่างๆที่มันออกมาเนี่ยนะ ผมก็รู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่ผมทำงานทางด้านข่าวสารมาประเมินสถานการณ์ ผิดหัวทิ่มหัวตุงแบบนี้อย่าไปรายงานข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบได้เลย
ค่ะ
คือผมยังเชื่อว่าไม่เป็นไปตามโพลที่
อืม อ๋อ
ออกมาของ ใครก็ตามแต่แบบนั้นนะ
ฮะ ครับ
สองถ้าออกมาจริง นะ ใครที่บอกว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้ง ออกมาแบบนั้นจริงคนอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ยอมหรอกครับ ถ้า คุณจะมาแก้หนึ่งหนึ่งสองนะคุณจะมาตัดทอนงบสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ไปแตะต้องพระองค์ท่านไม่ได้แต่สิ่งที่ จะมาสร้างจะมาทำนั้นคือการตอกลิ่มสร้างความขัดแย้ง วันนี้คนที่โดนดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองมีระดับเป็นร้อยคน นะมาขยายสื่อทั้งหลายออกมาเป็นประเด็นในการดีเบต แต่เรื่องปัญหาประชาชนเป็นล้านล้าน แจกเงินไป หมื่นบาทเนี่ยนะห้าแสนล้านเนี่ยนะมันเกี่ยวพันประชาชนทั้งประเทศเกี่ยวพันกับอนาคตทางเศรษฐกิจทางความมั่นคงทางเศรษฐกิจประเทศเฮ้ยไม่เอามาดีเบต
ครับ
ประเทศชาติมันหมุนไปทางไหนอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆอ่ะผมปลุกระดมอ่ะเตรียมตัวไว้ เป็นไงชัดเจน
อ่ารู้เรื่องนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่ได้ประกาศจะเลิกจัดรายการแต่เพราะมั่นใจ ใช่ไหมฮะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่ออกมา ถูกไหมฮะสรุปได้ไหมแบบนี้
ผมสรุปได้ว่าเป็นแบบนั้นและถ้าออกมาแบบนั้นก็ควรจะเลิกจัดทั้งความแล้วก็ประเทศมันจะวุ่นวายก็ต้องมาทำอย่างอื่นกันแทนเนี่ย
ไปม็อบ
อา
เอาละฮะ อันนี้รู้เรื่องอ่ะคุณใหญ่สุดท้ายจะถามอะไรพี่ต้อยบ้าง
ค่ะ
เห็นบอกว่าร้องเพลงเพราะ
คะ ต้องการนักร้องหญิงไหมคะ พี่ต้อย
ใช่ใช่ใช่เราควรจะออกเพลงคู่กันสักครั้ง
อ๋อ
อ่าขอบพระคุณมากฮะเช้านี้ฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
คุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมนะฮะ
สวัสดีครับขอบคุณครับคุณสันติสุขครับ
ก็ได้ขยายความเพิ่มเติมไม่ได้ประกาศจะหยุดแต่เพราะมั่นใจว่ามันจะไม่เป็นไปตามนั้น
ค่ะ อืม
นะแต่ก็มองอนาคตของประเทศไทยไม่ง่ายแน่ไม่ว่าจะพลิกผันไปในทางใด